สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรายการRungch อยู่นะครับผม รายการที่จะมอบสาระความสนุกความบันเทิงตอนนี้อยู่กับผมหลังกับเกม WarRobots ครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยทั้งประเทศและเพื่อนๆที่อยู่สป.ลาวครับผมสบายดีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่ออกก่อนหน้านี้คือ การบัฟและการปรับสมดุลของหุ่นยนต์และปืนครับผมเพื่อจะทำให้เสร็จก่อนที่เย็นนี้จะมีกล่องสุ่มเข้ามาใหม่เนาะจะได้มีคลิปใหม่เกี่ยวกับรายละเอียดกล่องสุ่มเข้ามาอีกทีหนึ่ง โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับผมเพราะว่ามีปืนหลายชนิดเลย ที่มีการ buff และมีการ nerf มันเกิดขึ้นเนาะเช่นเดียวกับหุ่นก็มีทั้ง nerf ทั้ง buff เนาะเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาว่าหุ่นมัน nerf โอเคครับผม มันมีทั้ง nerf ทั้ง buff เนาะบางตัวก็มีทั้ง nerf ทั้ง buff อยู่ในตัวเดียวกันอะไรประมาณนี้ โอเคครับผมตอนนี้ก็ เราจะมาเริ่มกันเลยครับผมที่ปืนชนิดแรกครับผมเจ้า Shredder เนาะ เพื่อนๆอาจจะเดี๋ยวผมกดให้ดูครับ Shredder ขึ้นภาพให้ดูด้วยตรงนี้ครับ Shredder นี่ เป็นปืนขนาดเล็กนะ แหมตอนนี้เสียงไลน์ผมก็ดังเข้ามาอยู่เรื่อยๆก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะคงไม่เป็นไรเนาะก็เป็นการแจ้งเตือน Shredder ก็คือเจ้าตัวนี้ครับผมก็จะมีการปรับลด damage ลดอะไรต่างๆนี่ครับผม Shredder ตัวนี้นะนี่ครับผมที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ซึ่งเป็นการแปลจาก Google แปลเนาะผ่าน ข้อมูลที่มาทางเพจและทางแอปเทสเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับผม เจ้า Shredder เนี่ย ก็คือ จะมีการปรับลดความเสียหายเนี่ยลดลง 10% แล้วก็ reload เพิ่มขึ้นอีก2วินาทีนะ ก็คือประมาณนั้นแล้วก็เอฟเฟกต์การล็อกขาก็ช้าลงอีก 20% ก็คือเรียกได้ว่าเจ้าปืนชนิดนี้ที่เคยรุนแรงรวดเร็วเนี่ย ก็ลดลงไปแล้วนะโดน nerf ลงไปแล้วครับผม ตามนั้นครับต่อไปปืนประเภทสายความร้อนต่างๆ เพื่อนๆก็คงจะรู้จักดีเนาะปืนความร้อนต่างๆ ก็คือ ไหนเอ่ยผมมีไหมเนาะปืนความร้อน ไปดูในร้านค้าก็ได้ครับผม ร้านค้า ปืนความร้อนตระกูลพวกเนี้ยครับผมเนี่ยปืนความร้อนต่างๆเนี่ยพวก atomizer นุคลีน อะไรพวกนี้ครับผมทั้งเล็กทั้งใหญ่ ทั้งกลางเลย ก็คือ มีขนาดกลางกับขนาดใหญ่เนาะเขาบอกว่าตัวนี้จะได้ buff นะครับผมช่วงการยิงนานขึ้นนั่นอาจจะหมายความว่าทำให้ร้อนช้านั่นเองจาก 0.1 เป็น 0.15 ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าปืนความร้อนเนาะต่อไป มาพูดถึงปืนประเภทลูกซองกันบ้างครับผม ก็คือเจ้าพวก มีโคโรนากอรี่แล้วก็ฮาโลเนาะ ปืนประเภทล็อกขา โคโรนานี่เพื่อนๆรู้จักกันอยู่แล้วมั้งถ้าเปิดให้ดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ครับผมโคโรนา กอรี่นี่เอากอรี่ก่อนดีกว่ากอรี่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยกันนะเจ้ากอรี่นี่ก็คือเจ้าตัวนี้ครับผมเป็นปืนขนาดใหญ่เนาะประเภทล็อกขา โกลี่ กอรี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขนาดกลางก็คือเจ้าโคโรนานะ โคโรนาครับผม นี่ครับ เป็นตัวนี้นะแต่ตัวนี้เป็นตัวยันดีโคโรนา เดี๋ยวผมดูโคโรนาตัวนี่ตัวปกติครับผมก็คือเจ้าตัวโคโรนาตัวนี้แล้วก็ฮาโลก็เป็นปืนขนาดเล็กก็คือแบบเดียวกันนะครับผมแต่เป็นปืนขนาดเล็กเนาะ เจ้าปืนชนิดล็อกขานี้นะครับผมก็จะได้การสะสมเอฟเฟกต์เร็วขึ้น 5% นั่นหมายความว่าจะทำให้ล็อกขาได้เร็วขึ้นนะ 5% เนาะ damage บวกขึ้น 7% นะเพื่อนๆก็คือว่าเจ้าปืนตัวนี้ ก็คือได้ buff ขึ้นมาแล้วนะหลังจากที่โดน nerf ไปครั้งก่อนเนาะครั้งก่อนโดน nerf ตรงที่ยิงช้า แล้วก็ยิงช้าขึ้นแล้วก็ได้ล็อกขาช้าขึ้นแต่ตอนนี้ กลับมาได้การล็อกขาเร็วขึ้น 5% และ damage เพิ่มขึ้น 7% ครับผม เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนนะ
แต่ก็อาการเขาป่วยทุกอย่าง เป็นปกติ
อ้อขออภัยครับผมได้การสะสมเอฟเฟกต์อย่างเดียวนะ เมื่อกี้ผมอ่านผิดไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยครับผมได้การสะสมเอฟเฟกต์อย่างเดียว 5% ต่อไปเป็นของ Redeemer ครับผม Redeemer เนี่ยเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยเนาะเป็นปืนเทพสมัยก่อนนะยิงระยะ350 Redeemer นี่โอ้โหแต่ก่อนนิยมใช้มากออจุนติดนี่ เลเวลสูงๆนี่รุนแรงจัดชัดจริงนะครับผม ตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีใครนิยมเนาะ ทาง GM ก็เลยปรับขึ้นมาอีกครับผม Redeemer ได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 7% นะ เพื่อนๆตัวนี้นะครับ Redeemer ตัวนี้ได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 7% โอเคต่อไปมาถึงปืนประเภทปืนไฟกันบ้างครับผม ปืนไฟเนาะก็เริ่มต้นที่ Ember กันเลย ปืนไฟ มีไหมเนาะเดี๋ยวหาก่อนครับ ปืนไฟนี่ครับผม เจ้าตัวนี้เลย Ember แล้วก็ปืนไฟขนาดกลาง ก็คือเจ้า Blast นี่ขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวพูดผิดไปอีกนะครับผม เจ้า Blast ไปดูที่ เจ้า ตรงนี้ดีกว่านี่ครับ อ๋อตัวนี้คือ Inkster นะ Inkster ขนาดกลางไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับเพื่อนๆไปเพิ่มขนาดเล็กครับผมขนาดเล็กคือเจ้า Blast เป็นปืนสายความร้อนเนาะนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่ร้านค้า เพื่อนๆจะได้เห็นภาพเนาะเพราะมีคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่ แบบพูดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ค่อยเห็นภาพเลยปืนอะไรเป็นปืนอะไรผมงงนี่ครับ Blast คือเจ้าตัวนี้นะ ก็คือจะได้ damage เพิ่มขึ้น 10% นะสายปืนไฟก็คือขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะที่ได้ damage บวกอีก 10% ครับผม ต่อไปปืนชนิดต่อไปก็คือ Husher นี่ก็คือปืนขนาดใหญ่ครับผม เอ้ยไม่ใช่ขนาดกลางแหมจำผิด นี่ครับ เป็นปืนขนาดกลางก็คือเจ้าตัวนี้เลยแดงๆ ขนาดใหญ่มันจะชื่อดากอนเอ้ยดากูนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ขนาดกลางเนี่ยมันจะชื่อว่า Husher นี่ครับ Husher คือแดงๆตัวนี้เลยได้ damage บวกขึ้นมาอีก 10% นะ เพื่อนๆ แล้วก็ มาถึงอันดับรองสุดท้ายครับผม
600
นี่ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Shock Tank Shock Tank ตัวนี้ได้ damage บวกขึ้นมาอีก 10% คือแทบจะไม่เคยเจอผู้เล่นคนไหนนำมาเล่นเลยนะปืนชนิดนี้ทาง GM ก็เลยเพิ่ม damage ให้เผื่อจะเป็นการเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆได้เนาะก็คือ Shock Tank ตัวนี้นะ ต่อไปสุดท้ายแล้วครับผม สุดท้ายเลยก็คือเจ้า ซีอูดครับผมอ๋อยังไม่สุดท้ายครับผม แหมมีอีกอันนึงผมก็เลื่อนไม่ทันนะ ต่อไปก็เป็นเจ้าซีอูดครับผมซีอูดเนี่ยก็คือเป็นปืนขนาดใหญ่ตัวเก่าเนาะ สีแดงๆครับผม ผมจำได้ดีเนาะ นี่ก็คือเจ้าตัวนี้ซีอูดจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนี่ครับผมซีอูดตัวนี้ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับผมบวก damage ถึง 15% กันเลยทีเดียวถ้าใครมีก็สามารถนำกลับมาใช้ได้นะบวก damage ขึ้นอีก 15% หลังจากการ อัปเดตนะหลังจากที่จะมีการเข้ามาใหม่นี้เนาะ ในเร็วๆนี้ไม่ใช่ผมพูดปุ๊บแล้วมันจะใช้ได้เลยนะไม่ใช่นะต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะอาจจะเป็นเย็นนี้ มาพร้อมกล่องหรือเปล่าเพราะว่าพวกหุ่นต่างๆที่โดน nerf ไปนะก็มาพร้อมกล่องพวกนี้แน่นอน ก็อะไรประมาณนี้น่าจะมาในคราวเดียวกันครับผมต่อไปสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆครับผม ก็คือเจ้าปืนขนาดใหญ่ ก็คือเจ้า ไวเปอร์ครับผม นี่ครับ ไปที่ร้านค้าครับผม ปืนขนาดใหญ่ไวเปอร์ เจ้าตัวนี้ครับ นี่ ไวเบอร์ แต่เขาเขียนว่าวีเบอร์นะผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนผิดหรือเขียนถูกก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับปืนชนิดสุดท้ายเนาะวีเบอร์ผมหาดูแล้วผมก็ไม่เห็นนะวีเบอร์มันตัวไหน ไม่แน่ใจเป็นของไททันหรือเปล่าก็ไม่ได้ลองหา ก็คือเอาง่ายๆในเว็บไซต์เนี่ยเขาเขียนว่า Weber เนาะ W E B E R Weber ได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 20% ถือว่าเยอะมากๆนะครับผม
3 ดอลลาร์
เดี๋ยวผมลองไปดูที่ไททันนี่ว่าใช่ปืนของไททันไหม
กว่า
คือปืนของไททันเนี่ย
ไม่ไกล
คือยังไงอะ
2
ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน ยังมีมาไม่เยอะนะ เนี่ยมันก็มีประมาณนี้เนาะ ส่วนของเจ้ากระทิงที่ติดตัวนะผมก็ยังจำชื่อไม่ได้เลยก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมขออภัยด้วยนะที่ข้อมูลปืนชนิดสุดท้ายเนี่ยมันไม่ชัดเจนจริงๆเขาเขียนว่า Weber เนาะเป็นภาษาอังกฤษมาอย่างนี้ก็เลยต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับผมแต่ผมสันนิษฐานว่าอาจจะเขียนผิดนะครับผมเอาเป็นอาจจะเป็นไวเปอร์ อะไรประมาณนี้ครับผม ก็เรียบร้อยไปแล้วครับผมสำหรับปืนที่มีทั้ง nerf ทั้ง buff เนาะเพื่อนๆที่ดูก็ ดูให้จบครับผม เราจะได้คอมเมนต์คุยกันอย่างสนุกเนาะบางท่านไม่เข้าใจดูบ้างข้ามบ้างก็อาจจะทำให้มีการ สับสนกันบ้างส่วนอะไรที่ผมผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเนาะเพราะว่าก็ใช้ Google แปลภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้แปลด้วยตัวเองเพราะเป็นศัพท์ทางเทคนิคก็ต้องขออภัยเพื่อนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับผม แหมก็คงได้สาระและมีประโยชน์กันไปเนาะสำหรับปืนก็จะได้เลือกนำมาใช้เหมาะสมกับเหตุการณ์และทันสถานการณ์ครับผมอันไหนที่ยังไม่มีการบัฟอะไรต่ออะไรเราก็เก็บไว้ก่อนเนาะจะได้อัปเกรดของที่เขาใช้ให้ทันท่วงทีนั่นเองครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ช่วงเย็นๆครับผมกับกล่องสุ่มที่กำลังจะเข้ามาและรายละเอียดต่างๆที่เข้ามาใหม่เนาะผมก็จะรีบรวบรวมเข้ามาอาจจะลงคลิปช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยครับผม คลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ